พาไปซื้อมา
เดี๋ยวพ่อพาจูไปซื้อ
แม่มีข้าวโพดไหมครับ
มีอะไรมาขายบ้างวันนี้ พ่
เออ
อจูอยากกินอันนี้
เดี๋ยวนี้บอกเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาก่อนเลย
นั่งขัดกัน นั่ง
ตังค์ไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวกัน
อ่ะ เลือกซื้อของ จูเลือกซื้อของก่อนพ่อ
เอายังลูก เอาอะไรเอานี่
ไหนเอาอะไร
เอายัง
โอ้โห
โอ้เจ้านี่เอานี่
เลือกซื้อของ
เอานั่งลงก่อนนั่งลง เอานั่งลงก่อน เอานั่งลง sit down เร็ว sit down sit down sit down ก่อนเอา sit down เร็ว sit down ก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงเอานั่งลงให้ดี
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ family นะคะ โอ้โห วันนี้ได้ยินรถพุ่มพวงมา พ่
ครับ
อจูขอเงินหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวพ่อเอาเงินพ่อมีอยู่พ่อมีอยู่หรอกพ่อมีอยู่หรอก
โอ้ ย
พ่อมีเงินอยู่เนี่ยเดี๋ยว
พ่อมีเงินไหม
ต้องช่วยพ่อดินลงก่อนเด้อ โอเคบอก
ดูค่ะแม่ มีเด็กได้ยิน รถกับข้าวมา มีตังค์ไหมจะไปซื้อของอะมีตังค์ไหม
ตังเดี๋ยวพ่อเอาให้ตังค์เอาตังค์ไปใส่ตู้เดี๋ยวมา
หาจูมีตังค์หรือเปล่า ดูค่ะแม่รถกับข้าวมาแล้วจูจำได้ด้วยนะ
แม่ขายอะไรครับ
พ่อจูขอตังค์หน่อย จูขอตังค์หน่อยพ่อ
เดี๋ยวมาไปซื้อไป
พ่อพาไปซื้อมาเร็ว เร็ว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 
เดี๋ยวพ่อพาไปซื้อมา
เดี๋ยวพ่อพาจูไปซื้อ
แม่มีข้าวโพดไหมครับ
มีอะไรมาขายบ้างวันนี
มีข้าวโพดไหมแม่
้ โอ้โห
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ไหนมีตังค์ไหมจะซื้อของอ่ะ
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนจกตังค์ก่อน
ไหน
หยิบ
มีตังค์ไหมจะซื้อของ
อุ้ยจ กตังค์ก่อนจกตังค์ก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยเกินไปแล้ว
ดูโอ้ยพ่อจูอยากกินอันนี้
เดี๋ยวนี้บอกเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาก่อนเลย
นั่งขัดก่อนนั่งขัดก่อนนั่งขัดก่อน
นู่น นั่งลงดีๆขอคุณลุงก่อน
นั่งขัด ขอคุณลุงอ่ะนะ เนี่ย
ดู พ่อซื้อให้จูกินหน่อย
เอ้ย เอาสิเอาเงินไปใส่นอกบาทนี่
ไหนพ่อก็ไม่มีเงินนะ
เดี๋ยว ไอ้
พ่อไหนมีอะไรบ้าง
โรตีนี่ขาย ไงครับอันคุณแม่
ไหนมีอะไรบ้างรถพุ่มพวงนี้
มีโรตีมีหน่อไม้ต้มมีไก่
มีหน่อไม้ มีข้าวโพด
มี
มีมะเขือเทศ
มะละกอ
ใบแมงลักมะละกอผงชูรสโอ้โหมีหมดเลยรถนี้ นี่ จูขาประจำนะคะแม่จูขาประจำนั่งลงดีๆก่อนขอก่อน
เอางั้นเรา sit down ก่อน sit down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  please
ขอหน่อยค่ะ
sit down เลยนะขอ sit down sit down
ตังไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวกัน
อ่ะ เลือกซื้อของจูเลือกซื้อของก่อนพ่อ
เอายังลูก เอาอะไรเอานี่
ไหนเอาอะไร
เอายัง
โอ้โห
โอ้เเอานี่เอานี่
เลือกซื้อของ มีอะไรขายบ้างคะ
เดี๋ยวถามลุงเขาก่อนมันชิ้นเท่าไหร่นี่พ่อไม่มีตังค์ ไม่ได้เอาสตังค์มาซักตัวนะประเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ลูกค้าประจำเลยนะคะแม่ไม่รู้เจ้าของรถอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งหยิบโอ้ยอย่าเพิ่งหยิบโอ้ยเลย
มีตังค์ไหมหยิบของเขานี่มีตังค์ไหมเนี่ย
มีเงินอยู่บ่
ฮะ มีตังค์หรือเปล่า
มีเงินบ่
ฮะ
เอ๊ะ
จู
แม่
จะเอาอะไรไหนจูเลือก
เอายังไงเรื่องเอา
ไหนเอาอะไรเอ่ยขาประจำเลยนะคะแม่คนนี้ไหน
หนาวเอาตังมาให้พ่อหน่อยหนาวเอ้ย
โอ้
เนี่ยจู
ดูใครแม่
เหมารถพุ่มพวงแล้วนี่
มีอะไรบ้างรถนี้นี่ของกินเยอะแยะเลย
หน่อไม้นี่ขายยังไงครับ อุ้ยอันยังนี่ขนมเส้นก็มีโรตีก็มี โรตีข้าวโพดพี่จูกินได้ไหมข้าวโพด
โอ้ยมีตังค์ไหมมาซื้ออ่ะฮะ
มีเงินบ่
มีตังค์หรือเปล่า พ่
ครับ
อซื้อข้าวโพดฝากจูหน่อย
เอาอีกถุงนึงเ
จูอยากกินข้าวโพด
อาถุงนึงนะครับ เอาถุงนึงนะครับ
ถุงเท่าไหร่อ่ะถุง20 บาท
เจ้าเดียว
นั่งลงทูจ้าสวยๆก่อน
เอานั่งลงทุจ้าคุณลุงก่อน
วันหลังจะได้แวะมาบ้านเราอีก
เร็วๆ วันนี้มานั่งลงสวยๆก่อน มาทุจ้าสวยเร็ว
รถพุ่มพวงนะคะแม่
มาทุจ้าสวยนะโอ้
ตังก็ไม่มีอยากมาซื้อของ
มาแล้ว เงินไหนมาจากบาทอยู่ไหนค่าแห้งตกดินอยู่ไหนเอามาพอดีจ่ายเขานี่
เงินไม่มีน่าเศร้า
เร็วๆที่หลาวเงินมาวะแล
ไม่ได้กินเด้อข้าวโพดนี่ถุงละ20 บาทเชียวนะ
ถุงตาบาทได้นี่เอามาวะเงิน
หยิบเอาฟักทองเข้ามากินก่อนอีก
หุ่นฟักทองอีก เอ้ย ยังไงนี่ลูกไผ่เนาะบัด
ยังไงนี่
ลูกเต้าเล่าไผ่นี่ฮะ
ตังก็ไม่มี
ลูกเต้าเล่าไผ่นี่ไปขอเงินเลย
ระวังเขาจับเด้อกินไม่จ่ายตังนี้เขาจับจูเข้าคุกเลยนะ
เขาจับนี่หัวโจกนี่
เขาจับหัวโจกเลยนะ
หัวโจกเขาจับนี่
กินแล้วไม่จ่ายตังค์เหรอ
กินหัวใจเงินนี่
ไหนเลือกอะไรไหนหนูเอาอะไร
นะ เลือกดีๆเอาอย่าง
หนูตำส้มตำเหรอลูกเย็นนี้
เอาอย่าง
หนูจะแกงอะไร
เอาอย่างกระเทียม
พ่อ มะเขือเทศตำส้มตำไหมพ่อ
โอ้ยมันก็ได้ตำส้มตำกระแทบอยู่
อ่ะเลือก เดี๋ยวให้จูเลือก
เอากระโพดไปก่อน
กับข้าว แม่บ้านแม่เรือนนะคะแม่รู้จักเลือกกับข้าวด้วย พ่อเอาอะไร เดี๋ยวจูเมาให้พ่อเองไปละ
เอาอะไรอีกลูก
กินละก็ไป นี่มาเอามะเขือเทศนี่ซื้อมะเขือเทศให้แม่จ๋าหน่อยกับมะละกอ
เดี๋ยวเอามะเขือเทศด้วย
ถือไข่แม่
เอามะเขือเทศกินบ่
ดูสิดูสิ
เอา นี่โอเคเอากินบ่ มัดกินบ่
ไปละ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ แม่เท่าไหร่ น้องจูกินอะไรไปบ้างนี่มีฟักทอง ข้าวโพด2 ถุง แล้วก็อะไรอีก เย็นนี้กินตำส้มตำนะเอาส้มตำนี่เอามะละกอลูกหนึ่งนะครับ เอานั่งลงก่อนนั่งลง เอานั่งลงก่อน เอานั่งลง sit down เร็ว sit down sit down sit down ก่อนเอา sit down เร็วเออ sit down ก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงเอานั่งลงดีๆ
จะหอบของเขาหมดเลย
เอานั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงดีๆ นั่งลงกินดีๆเออนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลง sit down ก่อน sit down ก่อน sit down sit down sit down please sit down เร็วเออ sit down เร็ว sit down ก่อน ต้องขอบคุณแม่ค้าคนนี้เดี๋ยวคนจับดิพอหมูเรื่องนี่บ่ได้เอาเงินมานำสักบาทนี่ก็เลยแล้ว เป็นไง
จะขอบเอาของเขาหมดเลย
เอาของเขาไปกินหมดเลยอ่ะ
จูว่าจูไม่รู้เรื่องนะพ่อ
แม่ค้าขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนี่ป้อนหมดเลยเนี่ย
จูไม่รู้เรื่องนะพ่อ
หมดเรื่องอีกแล้วกินเนี่ยหลักฐานนี่
หลักฐานคาปากเลย
หลักฐานนี่โอ้โหเรื่องไหนเนาะ
หลักฐานคาปากเลย
ข้าวโพดนี่ถุงที่สองเลยเจ้าของกินนะ กินอีกวะ เอาเงินใส่นอกมาจ่ายวะ เสียเงินใส่ เอาเงินใส่
เอาเงินไหนจ่ายเขาเนี่ยฮะ
นี่เลยวะ
จูไปขายเองเดินนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปขายเองเลย อะไร โอ้โหไปเหมาฟักทองเขามาด้วย ฟักทองบ้านตัวเองไม่มีเหรอ
เมา
ฮะจู อร่อยไหม วันหลังต้องเก็บเงินใส่ออมสินไว้ด้วยนะ
เด้อ
จะได้มีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่ โอ้นะคะแม่แม่ ลูกค้าประจำเขาเลยนะนี่จูมาทีไรเหมารถพุ่มพวงทุกที ใช่ไหมจูเป็นลูกค้าประจำเขาเหรอลูก จูเป็นลูกค้าประจำเขาแล้วนะพ่อ เหมาข้าวโพดเขาทุกวันเลยดู อ๋อจูมีตังเหรอมีตังไหม ดู แม่ดูเคี้ยวมุมมามด้วยนะดู จูมีตังเยอะพ่อ ออมสินจูก็มีนะ นู่นมีดู ทำอะไรอย่างนั้นฮะ ไปรับผิดชอบรถเขาแล้วยังกินหมดรถเขานั่น ฮะจู ดู กินแล้วก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ ดูหน้า
ออกไปไรเลยหนู
ดูหน้าใครแม่ดูหน้า
แล้วมันแหงหิมอยู่หัน
ดูหน้า โอ้โหอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อารม ดี ลูกค้าขาประจำเลยนี่ คุณลุงมาทีไรขายดีเลยมาหาจูนี่ วันหลังคุณลุงมาบ่อยๆนะ จูจะเหมาหมดรถเลย
โอ้ย
นู่น อย่างนั้นเลย จูเหมาหมดเลยเหรอลูก
เมาบนรถเลยบอก
จูเหมาหมดเลยพ่อ
เอาเงินมา เอาเงินมา
ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าคนไม่รู้ไม่ชี้ กินแล้วก็หนีเลย ใครจ่าย ใครจ่ายจู โอ้ยนะใครแม่ดู ดูพุงดูขา ดูท่ายืน อันนี้ขาหรือว่าอะไร
อันนี้โต๊ะสนุก
ฮะ
อันนี้ขาหมู
ขาหรือว่าอะไร
ขาหมูอยู่เด้อ
นู่น พ่อน่าจะเหมาให้จูหมดรถเลย
ไปอาบน้ำก่อนนะ จะลง
นู่น ไปละ
มา
ไม่ไป ไม่ไป